คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว
เป็นคลิปเลขเด่น 2 ตัวล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน 3 สูตร ก็จะได้เลขเด่น 3 เลข แต่ละสูตรเข้ามาแล้ว 6 งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 3 บวกด้วยแถวที่ 15 บวกด้วยแถวที่ 17 และบวกด้วยแถวที่ 22 ครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 2 ก็จะได้เลขเด่น 2 ตัวล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 1บวก8เป็น 9 9บวก7เป็น 16 16บวก4เป็น 20 20บวก4เป็น 24 24บวก2เป็น 26 ก็จะได้เลขเด่น 6 เลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ออก 6 3 ก็เข้าเลข 6 เข้า 2 ตัวล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก2ตัวล่าง 6 1 ก็เข้าเลข 1 เข้า2ตัวล่างเป็นงวดที่ 6 ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่ 1 นี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวล่าง งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 17 มกราคม 2567 5บวก5เป็น 10 10บวก3เป็น 13 13บวก1เป็น 14 14บวก1เป็น 15 15บวก2เป็น 17 ก็จะได้เลขเด่น 7 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 ใช้แถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 12 2 ครั้ง และบวกด้วยแถวที่ 19 2 ครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 8 ก็จะได้เลขเด่น 2 ตัวล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 3บวก2เป็น 5 5บวก2เป็น 7 7บวก4เป็น 11 11บวก4เป็น 15 15บวก8เป็น 23 ก็จะได้เลขเด่น 3 เลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ออก 63 ก็เข้าเลข 3 เข้า 2 ตัวล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก2ตัวล่าง6 1ก็เข้าเลข6เข้า2ตัวล่างเป็นงวดที่6ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่2นี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวล่างงวดวันที่1กุมภาพันธ์ 2567 ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่17มกราคม 2567 0บวก9เป็น9 9บวก9เป็น18 18บวก6เป็น24 24บวก6เป็น30 30บวก8เป็น38ก็จะได้เลขเด่น8ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่1บวกกัน2ครั้งบวกด้วยแถวที่2บวกด้วยแถวที่7และบวกด้วยแถวที่19ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขเด่น2ตัวล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16ตุลาคม 2566 9บวก9เป็น18 18บวก3เป็น21 21บวก1เป็น22 22บวก4เป็น26ก็จะได้เลขเด่น6เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 ออก6 3ก็เข้าเลข6เข้า2ตัวล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก2ตัวล่าง6 1ก็เข้าเลข6เข้า2ตัวล่างเป็นงวดที่6ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวล่างงวดวันที่1กุมภาพันธ์ 2567 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ1บวก1เป็น2 2บวก0เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก6เป็น9ก็จะได้เลขเด่น9ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิป เลขดับ2ตัวล่างก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด 0% 10 เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร 092-273-9598 ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ID ของผมนะครับ @812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ